บ้านพี่จรอากาศหนาวมาได้สองสัปดาห์กว่าแล้วคุณผู้ชม ขณะนี้อุณหภูมิก็ สิบแปด องศา ในน้ำนั้นอุณหภูมิ สิบสาม องศา กุ้งนั้นจะเจริญเติบโตได้ดีกินอาหารได้ดีก็ต่อเมื่อน้ำมีอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาขึ้นไปคุณผู้ชม ถ้าต่ำกว่านั้นก็ถือว่าอันตรายสำหรับกุ้งฮะ
อากาศเย็นๆแบบเนี้ย ถ้าเป็นกุ้งเล็กอ่ะอาจจะตายหมดก็ได้นะคุณผู้ชม เพราะว่าน้ำเย็นเจี๊ยบเลย เพราะฉะนั้นนักวิชาการก็แนะนำว่าให้ใช้พลาสติกคลุมบ่อฮะ เพื่อ บรรเทาความเย็นของน้ำ แต่ว่า ของพี่จอนก็คงคุมลำบากอะคุณผู้ชม ก็จะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินั่นแหละ
มีคุณผู้ชมบางท่านแนะนำให้พี่จอนเอาเครื่องทำน้ำอุ่นมาเปิดใส่คุณผู้ชม แต่พี่จอนว่าคงไม่ไหวหรอกเพราะว่าบ่อก็กว้างพอสมควร ถึงเราจะเปิดใส่ก็คงจะได้แป๊บเดียวน้ำก็จะเย็นอีก จะทำให้กุ้งอ่ะปรับตัวไม่ทันแล้วก็น็อกตายเปล่าๆ เดี๋ยวเรามาเช็คดูคุณผู้ชม เก็บสาหร่ายออกเพื่อให้เห็นตัวกุ้งว่ามีกุ้งเราตายที่ก้นบ่อไหม ไม่เห็นกุ้งตายคุณผู้ชม ก็ยังดูเป็นปกติอยู่นะ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวนี่โดยปกติแล้วกุ้งเขาจะไม่ค่อยกินอาหารนะคุณผู้ชม เขาจะกินอาหารได้น้อยลง
พอถึงหน้าหนาวน้ำเย็นเนี่ย กุ้งไม่ค่อยกินอาหารคุณผู้ชม อาจจะเป็นสาเหตุทำให้กุ้งขาดอาหารแล้วก็ตายไปในที่สุดก็ได้ เพราะฉะนั้น วิตามินกุ้ง ท่านก็สามารถผสมในอาหารให้กุ้งกินได้
วิตามินรวมก็จะช่วยให้กุ้งกินอาหารได้ดีขึ้น ก็คือทำให้เขาอยากกินอาหารนั่นเอง พี่จอนก็จะผสมในไข่ตุ๋นแล้วก็มาตักแบ่งให้เขา ก็เป็นการกระตุ้นให้เขาอยากกินอาหารนะคุณผู้ชม เขาก็จะกินอาหารเม็ดได้ดีขึ้น
ตัวนี้ใหญ่คุณผู้ชม ใหญ่ มาก น่าจะสองขีดได้อะตัวเนี้ย
ที่เห็นนี่คือกุ้งเลี้ยงได้ สิบเอ็ด เดือนฮะ น้ำหนักตัวก็เกือบเกือบสองขีดแล้ว สำหรับบ่อซีเมนต์ที่เลี้ยงได้ขนาดนี้พี่จอนก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ พอกุ้งโตขึ้น ปริมาณกุ้งก็ไม่ได้เยอะแล้ว ไม่ค่อยได้เปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วคุณผู้ชม พี่จอนก็จะเปลี่ยนประมาณเดือนหนึ่งต่อครั้งนั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็จะดูดเศษอาหารออก ก็จะใช้วิธีปล่อยน้ำออกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เติมน้ำใหม่เข้ามา ฆ่าเชื้อด้วยเกลือ แล้วก็ใส่แร่ธาตุรวม แล้วก็แคลเซียม แค่นั้นเอง ตัวนี้ลอกคราบซะงั้นคุณผู้ชม ใส่น้ำยังได้ปริมาณไม่เพียงพอเลย ลอกคราบซะแล้ว หันกล้องหามุมที่ไม่สะท้อนหน่อย ไม่มีคุณผู้ชม สะท้อนท้องฟ้าทุกมุมเลย จริงๆแล้วพี่จอนไม่อยากให้เขาลอกคราบในอุณหภูมิน้ำที่เย็นน่ะ เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาพี่จอนเคยเห็นว่าเขาลอกคราบในน้ำเย็นๆเนี่ย เขาเป็นตะคริวตายคุณผู้ชม เพราะว่าเปลือกของเขาอ่อนก็จะทนกับความเย็นของน้ำไม่ได้ ตัวนี้ใช้เวลานานเกินไปแล้วคุณผู้ชม เกือบสองนาทีแล้วกล้ามยังไม่หลุดออกจากคราบเลย เพราะนั้นตัวนี้จำเป็นต้องช่วยฮะ พี่จอนจะดึงกล้ามออกจากคราบให้ แต่ว่าพี่จอนไม่ได้เอาขาตั้งกล้องลงมา จำเป็นต้องปิดกล้องก่อนนะคุณผู้ชม ขอช่วยกุ้งก่อน ดึงเบาๆคราบก็หลุดออกคุณผู้ชม แต่คราวนี้เรามาลุ้นกันว่ากุ้งจะรอดไหม สภาวะน้ำเย็นๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็โรยปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อปรับสมดุลในน้ำ แล้วก็โรยเกลือฆ่าเชื้อลงไปนิดหน่อย ใส่แคลเซียมแค่นี้แหละฮะ
เดี๋ยวพี่จอนก็จะล้างฝุ่นออกจากสาหร่ายแล้วก็เอาโยนกลับลงไปเหมือนเดิม
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยฮะ สำหรับหน้าหนาวนี้กุ้งไม่โตไม่เป็นไร ขอแค่ไม่ตายก็เป็นอันใช้ได้
สำหรับท่านที่เลี้ยงกุ้งในบ่อซีเมนต์พอถึงหน้าหนาวอากาศเย็นลงก็ทำให้อุณหภูมิน้ำในบ่อ ลดลงด้วยคุณผู้ชม บ่อของพี่จอนเนี่ยประมาณ สิบสาม องศาฮะ ถ้าเป็นกุ้งเล็กอ่ะอยู่ไม่ได้ อาจจะตายแล้วนะ เพราะนั้นก็จะลำบากนิดนึง นักวิชาการก็แนะนำว่าให้ใช้ผ้าใบคลุมบ่อ เพื่อให้อุณหภูมิในบ่อมันสูงขึ้น พี่จอนก็จะปล่อยให้ไปเป็นไปตามธรรมชาตินั่นแหละ เพราะว่ากุ้งพี่จอนโตแล้วก็ประมาณเกือบเกือบสองขีดละ